วันนี้เฟนจะพามาชมรถ MG4 รุ่น X นะคะ ที่แต่งพิเศษนะคะ และมีแคมเปญพิเศษให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเฟรมอยู่ที่ MG เมกาชัยพฤกษ์นะคะ วันนี้เฟรมจะพามาชมรถ MG4 รุ่น X นะคะ ที่แต่งพิเศษนะคะ และมีแคมเปญพิเศษให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเฟรมจะพามาชมด้านหน้าของตัวรถนะคะ ว่าเราได้ตกแต่งอะไรไปบ้างนะคะ ด้านหน้าของตัวรถนะคะ ไฟหน้าจะเป็นแบบ LED นะคะ มีไฟ Daytime Running Light นะคะ ในส่วนของโคมไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะคะ คุณลูกค้า และที่เห็นได้ชัดเลยว่าเราได้มีการตกแต่งเส้นขอบสีดำเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็โลโก้ MG นะคะ เดิมจะเป็นสีโครเมียมค่ะ แต่เราได้มีการแต่งเป็นสีดำนะคะ เพื่อให้ตัดกับตัวรถนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงค่ะ ก็ได้มีการ wrap สติกเกอร์เพิ่มนะคะทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ เฟนจะพามาชมด้านข้างของตัวรถนะคะ ล้อนะคะเป็นล้อแม็กขนาด 17 นะคะ เราได้มีการทำสีเทาเมทัลลิกนะคะ และได้มีการใส่ดิสเบรกสีแดงเพิ่มเติมให้นะคะ ล้อก็จะมีการเพิ่มของดุมล้อนะคะ ที่เป็นโลโก้ MG เข้ามาให้เพิ่มเติมค่ะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีดำตัดกับตัวรถค่ะ มาพร้อมกับกล้องมองรอบคันนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ เปิดปิดได้แบบอัตโนมัติค่ะ ด้านข้างนะคะ มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มีมาพร้อมกับปุ่มกด smart key ค่ะ เราสามารถกดที่ปุ่มตรงนี้นะคะ แล้วเราไม่ต้องใช้ในส่วนของกุญแจรถได้เลยค่ะ เพื่อปลดล็อกหรือล็อกรถได้อัตโนมัติค่ะ และเฟรมก็ได้มาอยู่ของด้านท้ายของเจ้า MG4 รุ่น X นะคะ ในส่วนของรุ่น X นะคะ จะสังเกตได้ง่ายก็คือจะมีสปอยเลอร์หลังนะคะ Twin Aero Wing นะคะ และมาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ ไฟท้ายของ MG4 รุ่น X นะคะ จะเป็นแบบ Y shape นะคะ มีเส้นไฟเวลาเราเบรกด้านหลังนะคะ และมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 4 จุดค่ะ คุณลูกค้า ด้านโลโก้ของ MG นะคะ จะไว้สำหรับเปิดท้าย ได้ค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดอยากได้ประตูท้ายไฟฟ้านะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ เราแถมให้เช่นกันค่ะ สุดท้ายนะคะเฟมก็ได้พาชมรถ MG4 ของเราแล้วนะคะ วันนี้เฟมก็จะมีแคมเปญพิเศษให้กับคุณลูกค้านะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจดาวน์ตั้งแต่ 25% ผ่อน 48 งวดนะคะ รับไปเลยค่ะ ดอกเบี้ย 0% นะคะ และก็การแต่งสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า และท่านใดนะคะที่อยากดาวน์เริ่มต้นตั้งแต่ 5% นะคะ เราก็มีแคมเปญพิเศษให้กับคุณลูกค้า และก็แถมชุดแต่งให้แบบนี้เลยค่ะ อีกอย่างนะคะ ขอฝากไว้นะคะ เรามีฟรีดาวน์ให้กับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจไม่อยากใช้เงินออกรถสูงนะคะ เราก็มีให้นะคะ ฝากแคมเปญดีๆไว้ด้วยนะคะ ที่ MG เมกาชัยพฤกษ์นะคะ โทร 02-591-9855 นะคะ หรือจะสายตรงหาเฟรมก็ได้นะคะ 0980026075 ค่ะ ใครอยากได้ MG4 รถไฟฟ้าสวยๆ แบบนี้ทักเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ